ต่อโต่งครับวันนี้ทีมงานนะครับ <laughs> กลางทุ่งนาครับ นี่ครับ ข่าวว่าเราครับเอ้ยสังฆังเป็นไงวันนี้ เฮ้ย ลอยน้ำลอยน้ำโชว์นี่ ลอยน้ำโชว์นี่ลอยน้ำโชว์นี่ นี่ครับ กำลังเหลาไม้ครับ จานฮูครับเป็นคนถือครับ จะไปลงเล่นเขา
เป็นหยังมาล่ะ
เพลวพาวเพลวพาวชุดเดิมก็เพลวพาว เพลวพาวสุดยอดทุ่ง
ถึงแล้วถึงแล้ว
เริ่มแล้วครับเริ่มต่อเอ้ยมดเต็มตีนเลยเย็นเลย โอ้มด
กันตาดูกันตา
กำลังเสียบยัง ต่อโต่งครับทีมงานสังฆังครับ เพลวพาวครับ ต่อยมวยโชว์หน่อยบอมโชว์หน่อยบอมโชว์หน่อย
คือการพอจะนึงแต่ลบกูมา มันนี้ทะลุนะ
จานฮูครับเป็นคนมัดครับจานฮู นี่ลูกน้องเขาครับลูกน้องเขาเบอร์ 10ครับ
จ้า ยังไงกินเจ้าลงไหน
ย่ามแล้วครับ <laughs> วันโตสำย่ามก็แล้ว อ๋อมันเป็นสีอัดเทวเทวหูเราเป็นไง จับตั้งขึ้น ตามจริงมันต้องเอาไม้เสียบเอา นี่แหละมันนี่ขึ้น
เอาไปต่อ
มาเลย
ลง YouTube ด้วย
นี่ครับนี่ครับ สังฆังครับทีมงานสังฆัง
น้องเจ้า